วันอัปเดตของเรามันคือวันสงกรานต์พอดีอุลตร้าแมนแจ็คก็ยังอยู่นะกล่องเบลเลอร์เลยตัวนี้เป็นอุลตร้าแมนในซีรีส์ของ Netflix
Netflix
ไหนๆก็
สวัสดีครับเรา Hobby Gang ว่าอะไรอ่ะ
ว่าอะไรเนี่ยวันสงกรานต์ไงครับ
เอ้ ยวันอัปเดตของเรามันคือวันสงกรานต์พอดี
วันที่ถ่ายทำนี่คือวันที่14นะครับไม่อ่านรายกลุ่มนะแต่งตัวมาอยู่คนเดียว
ผมว่าอ่านหลายกลุ่มแล้ว
นี่เขามาเต็มนะเขามาเต็มนะ
แต่พวกคุณทำไมคุณไม่เข้าคอนเซปต์เอง
วันนี้ นี่ดูพ็อปเขาดิโอ้โห
พี่กี้เป็นเหมือนคนจีนมาเที่ยวไทยอ่ะ
นอกจากเราจะอัปเดตของเล่นให้เพื่อนๆดูกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเล็กๆเราจะอาจจะแบ่งทีมกันระหว่างทีมร้านค้ากับทีม
Hobby Gang
Hobby Gang ใครแพ้ก็โดนลงโทษ
โอ้ย
โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างไปเลย
ไปเลย
อ้าวตอนนี้เราอยู่ที่ร้านดีทอยเราเหยื่อรายแรกของเรา
เราเจอเหยื่อของเราแล้ว
เอายังไงดี
อะไรไม่มี
นี่ก่อนเปล่า
ไหนตัวไหนตัวไหนมาใหม่
มีคลิปนี่มี30 mm ก่อน
เฮ้ยนี่เพิ่งหนังเพิ่งฉาย
เฮ้ยสวย
ไคจูหมายเลข8นี่เป็นอะไรกับฝั่งของก็อดซิลล่าปะ
มันก็คือสัตว์ประหลาดมันไคจูมันคำเรียกสัตว์ประหลาดไงอันนี้มันเป็นอนิเมะเรื่องนึงเพิ่งฉายเมื่อวานตอนแรกเลย
ก็เพิ่งลงข่าวช่องไปหรือเปล่า
ใช่คิวะ อุลตร้าแมนแจ็คก็ยังอยู่นะกล่องเบลเลอร์เลยตัวนี้เป็นอุลตร้าแมนในซีรีส์ของ Netflix
Netflix กาเบียสครับเป็นหนึ่งในโปเกมอนตัวเต็งเลยของ Gen 4อะไรเงี้ยเขา
ตัวเต็งเลยนะ
ใช่เขาเป็นมังกรที่หน้าตาเหมือนฉลาม
จะมีกันดั้มเหลืออยู่นะแต่ช่วงสงกรานต์ก็ของก็ลดไปเยอะนะแต่เดือนนี้มีตัวเต็งเข้าใช่ไหมครับมัสเกตตัวอะไรนะนาราทีฟมีนาราทีฟเข้า
อีกตัวหนึ่งที่ให้หลานๆลูกๆต่อได้เคอร์บี้เพิ่งมาเหมือนกันที่เราเพิ่งเห็น6 ขวบก็ต่อได้แล้วเป็น
เกมมันจะคล้ายๆเกมแบบมาริโอตะลุยด่านนะ
ใช่แต่ความสามารถมันคือสามารถวุบได้
ใช่ กินทุกอย่างได้
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมคำถามกันระหว่างทีมของดีทอยคือตัวส่งตัวแทนมาคือพี่ไก่เดือนนี้มัสเกตตัวล่าสุดคือตัวอะไร
ไก่
Relative กันดั้ม
สเกล1:60คือสเกลของชื่อย่อว่าอะไร
Perfect Grade
แก้มือเอา
พอแล้วก็ได้
สิ้นเดือนจะมีสินค้าใหม่เข้าครับผม ใครที่รอ Mighty Strike Freedom Narrative ก็เข้ามากันได้ วันเสาร์หน้าของจะเข้าเยอะมาก ใครที่รอ Master Grade RG หรือ HG ของจะเข้าเยอะเข้ามาดูกันได้ครับ สุขสันต์วันสงกรานต์
เรียบร้อย
ไปออกไปตรงนู้น
เอาไป
เดี๋ยวก่อนนะ ได้ได้นะอุ้ยยังมีหรอก
สวัสดีสงกรานต์ครับผมสวัสดีสงกรานต์ครับครับ
เราเดินไปร้านพี่จอยกันเปิดปกตินะสวัสดีครับสวัสดีครับของร้านเจ๊จอยมีเยอะมากร้านประจำพวกเรา
รู้สึกว่าจะปิดร้านแล้วอะ
ทำไมเขาเรียก
วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านจอลลี่ทอยจอลลี่ทอยก็ไม่ปิดก็จะปิดตอนนี้แหละที่เรามา
อันนี้ที่เห็นนี่คืองานปั้นแล้วนะ
ใช่นี่ของซูเมะนะ
ใช่
ค่ายซูเมะค่ายลิขสิทธิ์
ใช่ใช่ใช่
ลิขสิทธิ์หมดเลย Horizon Zero Dawn น้องเอลอย
ใช่
เอลอยเนี่ยเอลอย
อลิต้ายังมีเลยพี่
นี่อลิต้าBetter of Angel ใครเป็นแฟนน้องอลิต้านี่มาจัดได้เลย
จริงๆอย่างภาคสองกำลังทำเหรอ
ละ
เนาะดีดีดี
ไอตัวนี้ของพามวัน Wonder Woman
นี่ก็ของพามวันเหมือนกัน
45,000 บาทจัดได้เลยมาเอาไปนัดวันนี้ 20,000 บาททันที ก็มีงานปั้นเพียบเลยตอนนี้ที่ร้านเจาลี่ทอยก็มีงานปั้นเพิ่ม
เริ่มมีงานปั้นเพิ่มมาแล้วใช่
จะถึงเวลายัง
ไม่ค่อยสู้ดี
เดี๋ยวเราจะถามคำถาม
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมถามคำถามหน่อยดีกว่าใครแพ้โดนลงโทษเราอยู่ร้านฮอตทอยฮะเราก็ต้องคำถามเกี่ยวกับฮอตทอย MMS ย่อมาจาก อะไรใครตอบได้ยกมือก่อนยกมือใครตอบได้ยกมือใครตอบได้ยกมือ
ชัวร์ไปดิเฮ้ย
ชัวร์อ้าวพี่จอยครับพี่จอย
Masterpiece Movie Series
สลับกันนิดนึง
Movie Masterpiece Series ครับ
คนแพ้โดนนะ ต้องทาเองเลยครับทาเองผมให้ทาเองเลย
เย้ร้านเขาโดนแล้ว
เกิดอะไรผิดพลาดเมื่อกี้เกิดอะไรผิดพลาด
น่าจะลืมเดินหนี
ซูเปอร์ฮีโร่เลยไหม
ได้ซูเปอร์ฮีโร่ได้
องค์กรควบคุมเวลาชื่อย่อของมันคืออะไร
TVA
เอามันคือชื่อย่ออย่างอะไรไง
ผมก็เลยนึกว่า เอาพี่จอยทำอะไรมา
มันหน้าขาวกว่าเดิมเมื่อกี้ วันนี้
ขออนุญาตเก็บก่อนเดี๋ยวโดน
สวัสดีปีใหม่กับที่ร้านจรีทอยด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ฝากร้านด้วยนะคะใครสนใจสินค้าอะไรฮอตทอยรายการไหนก็ทักมาถามได้
โปรโมทด้วยตอนนี้มีพามวันมีงานปั้นเข้ามาแล้ว
เร็วๆนี้จะมีตัวใหม่เข้าไหมครับ
ทอหรือแบทเทนเดอร์แล้วก็สกาเลตก็จะมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งด้วยใช่แล้วก็จะมีของที่จะเข้ากำลังจะปล่อย pre-order ทุกตัวหลายตัวอยู่เหมือนกันใช่ติดตามได้ทางเพจเลย
ฮอตทอยราคาดีต้องมาที่นี่เท่านั้นมันมีอยู่คนนึงอ่ะไม่โดนอะไรเลย โอเคขอบคุณร้านจอรี่ดอยมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่นะครับ พอเราขึ้นมาชั้น6รู้สึกวุ่นวายนิดนึงคนเยอะมาก
เหตุผลที่แบบร้านพวกนี้คนเยอะก็เพราะว่าลาบูบู fever นะมาหาบูบูกันอะไรเงี้ยป๊อปมาร์ทประกาศแล้วนะว่าเขาจะทำกล่องสุ่มของแจ็คสันหวังใช่ไหมทำไมทุกคนมองผมแปลกๆกูทำตัวปกตินะ
ปกติ
ใช่คนทั้งร้านทำมองกูแปลกๆมากโคอีทาเคะหรือสักอย่างหนึ่งตัวคาร่าพี่คาร่าเอ็กอะน้องก็จะมีความแบบกึ่งๆ cyberpunk หน่อยนะแล้วก็มีความแบบ เรียกว่าอะไร street เล็กๆนี่กังฟูแพนด้า
มีตัว
ซีรีส์มีแพนด้านี่ของห้างสองทอยนะก็เป็นอีกตัวนึงที่น่ารักมันมีอันนี้มาให้ด้วยอ่ะตอไม้อ่ะให้เขาเกาะอะไรเงี้ย
ตอไม้
ขอนไม้ขอนไม้
ขอนไม้ขอนไม้
ตัว
Green Man อันนี้ก็เป็น Green Man ที่ไป collab กับ character ต่างๆของดิสนีย์มีหมดเลยดักกี้บันนี่อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่มาจาก Toy Story แหละผมซื้อไปแล้วตอน
ซื้อแล้วเหรอ
วันนั้นน่ะเออได้ห้องไอ้เนี่ยห้องที่ชินจังกินแตงโมอ่ะใหญ่นะเอาจริงใหญ่นะมันใหญ่เลย
แล้ววัสดุดีด้วย
Almost Hidden the Monster
มันจะเป็นแบบเหมือนตัวลาบูบูไม่ซ่อนอยู่ในสถานที่ต่างๆ ซ่อนอยู่ในถังว่างอยู่ในโคมไฟที่เซนดิโอก็มีจำหน่ายแล้วมีของใหม่ปะ
มีเป็นแบรนด์ลู่เหยาเป็น art toy
ไหนคือตัวลู่เหยา
อ๋อพวกนี้ของลู่เหยา
ตู้นี้เป็นลู่เหยาหมดเลย
นี่คือของลู่เหยาหมดเลย
ใช่ทั้งสุ่มแล้วก็เป็น art
ไอตัวนี้เหรอไอแมวเนี่ยเหรอ
จะเป็นสุ่ม
อ๋อเอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยแมวเนี่ยแต่ตัวพวกนี้มันจะเป็นตัว art toy ที่แบบซื้อตัวได้เลย
ใช่
แต่ไอพวกนี้จะเป็นกล่องสุ่ม
จะเป็นกล่องสุ่มแล้วก็ตรงที่เป็นตัวน้องอนูบิสตัวเนี่ย
ทั้งหมดแล้วก็เป็นสุ่มถูกไหม
อ๋อเทพอียิปต์เทพอียิปต์ของการเป็นไงครับคนเยอะไหมครับที่ร้าน
ตอนนี้ก็ขาวมากเลยครับครัวผมเนี่ยครับ
อ่ะฝากร้านเซนดิโอดาว่าหน่อย
ครับฝากร้านเซนดิโอดาว่าไว้ด้วยนะครับ
โอ้ต้องบอกว่าวันนี้คนเยอะจริง
เยอะมาก
คนเยอะ
โดยเฉพาะชั้นบนสุดเนี่ย
นี่อยู่ร้าน 4.0 พี่วีไปไหนครับ
ไปซื้อน้ำค่ะ
เตรียมการนะ ผมชอบซีรีส์นี้นะ
อ๋อซีรีส์ตัวร้ายใช่ไหมครับพวกตัวร้ายทั้งหลาย
ใช่
อันนี้เป็นซีรีส์แรกๆก็นะที่เขาทำมานี่งานสวย
งานดีสวยเลย
คือ Pop Mart อะขึ้นชื่อว่าเป็นของ Pop Mart เรา
คนนี้อยู่ในเรื่องไหม
101ตามิเชียน
ล่าสุดใครนะน้องไมค์โฟอีฟ น่ารักไหมครับน่ารักตัวจริงน่ารักไหมครับ ชินจังไอตัวตุ๊กตานี่ยังมีอยู่แล้วเนี่ยนี่มันตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่
ตัวใหญ่เลยอะตัวน้อยเป็นตุ๊กตาแต่ว่าหน้ามันเป็น PVC เฮ้ยมันหมุนหัวได้ด้วย
หมุนได้
ซีรีส์แรกนะ
Animal Volume 1ก็จะมีตามนี้
Volume 1ใช่ Volume 2จะเป็นหน้ากล่องเป็นมังกร นี่
รับปีมังกร
ดูมีทั้งแมวกวากฮะมีจิ้งจอกว่ะใช่จิ้งจอกว่ะ
เนี่ยใช่จิ้งจอก
เป็นจิ้งจอกแล้วก็มังกร secret เป็นมังกรทองอ่ะ
โอ้ยปีปี
โอ้ยปีปี
ประมาณนั้นแหละ
เขามีแบบให้เลือกคำนี้
ใช่
12 ตัว
12 ตัวน่ารักมากด้วย เรียกว่าอะไรอ่ะเกม shooting อ่ะถ้าใครนึกถึงกราฟิกแบบดิสนีย์ยุคก่อนอ่ะเนี่ยแหละอันนี้ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอสในเกมมาแหละแล้วก็จะมีตัวสองพระเอก
อารมณ์มันเหมือน Alice in Wonderland เลยนะ
feel นั้นเลยพี่ feel นั้นเลยใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้พวกกล่องสุ่มก็เน้นทำสเกลแบบตัวค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นเนาะ
มันดูคุ้มเนาะพี่
อันนี้ grand opening แบ่งเป็นทางการยังครับพี่วี
ไม่มี เปิดแล้วขายเลยเราบูบูไหมขอบคุณมาก stun เลย stun เลย
เฮ้ยผมเห็นชินจังกล่องนั้นน่ารักอ่ะเฮ้ยเนี่ยครบเซตเลยเนี่ยดูดิ
จริงๆมันคอ อ๋อยังอีกยังอีก
ขอใครก็ไม่รู้
กล่องเดียวนี่ได้ครบ 3 ตัว character เลยนะ
ใช่
ใช่พี่น้องคู่พี่น้องแล้วก็มีชิโร่ด้วย อันนี้อะไรดิโม่อะพี่
อันนี้BJD ป่ะ
เสื้อผ้า
เปลี่ยนเสื้อผ้าได้น้องเป็นชุดผ้านะที่เห็นเนี่ยดีมูเป็นตัวนึงที่ผมจะซื้อนะ
อ่ะงั้นจ่ายตังค์พี่ใส่ถุง
ไปเลยลุยเลยไปลุย
อันนี้คือตุ๊กตานะ อันนี้เอาไว้กอดได้
ไอ้กินแมนที่ผมบอกเมื่อกี้
เออเฮ้ยน่ารักเฮ้ยตัวจริงน่ารักนะ
รอบๆเป็นกำมะหยี่แล้วหน้าน้องเขาเป็น PVC
เออเอ้ยไม่มันแข็งทั้งตัวเลยไม่ใช่เออจับดู
เอาเหรอ อ๋อเออว่ะ
เออ
ข้างใน
กินแมนแล้วมันเหมือนสวมชุด
ไฟย่าไฟย่า
เป็นแบบ PVC สีใสอ่ะที่น่ารักมากเลย
เออเขาทำสีใสดี
ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออแล้วตัวใหญ่ด้วยจะถามความรู้สึกไงเมื่อกี้ที่แบบระหว่างงานปั้นกับ art toy
อ่ะมันมีข้อดีทั้งข้อดีข้อเสียงานปั้นมันก็แบบ detail มันจะแบบ
มันจัดจ้านนะมันจัดจ้านแล้วตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่
ใช่ ใช่ข้อเสียก็คือมันหักง่าย
เพราะมันเป็น
ปัญหาเรื่องการแตกการหักแต่อันนี้ก็แบบ
เก็บง่ายๆผมว่ามันเก็บง่ายเพราะมันตัวเล็ก
เก็บ แบบ มันจัดการง่ายมาก คุณจะซื้อไป10 20บล็อกมันก็มีที่ให้มันวาง
ๆ ก็ไม่ค่อยเปลืองพื้นที่มากนะเห็นล่าสุดอะกล่องพวกกล่องสุ่มก็มีแบบเหมือน mechanic เปิดไฟได้
ฝากร้านใหม่ 4.0 ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
ตรงนี้ก็คือเน้นขาย art toy อย่างเดียวเลย
art toy ครับอันนี้เป็น art toy ล้วนๆเลยครับ
ถ้าจะไปงานปั้นก็ไป
งานปั้นไป
ก็ยังเปิดอยู่
ด้านนู้นได้โซน food court
กินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเดินเข้ามานะห้ามเดินเข้ามา
อย่าเดินกินข้าวเข้ามานะ
ไม่ได้
จะบ้าแล้วใครจะเดินกินข้าวเข้ามา
นี่เมื่อกี้เราเดินออกจาก 40 มา
ใช่
อยู่ลานตรงริมที่เขาก็มีของเซลล์ออกมาตั้งบูธกันข้างหน้าด้วยนะเมื่อกี้เราเพิ่งสังเกตเห็นแล้วเราไปดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง
แฮปปี้ไวรัสร้านแฮปปี้ไวรัส
สวัสดีครับ
ไม่ได้แป้งแค่แก่ขึ้นเฉย
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้400กว่าแล้ว
มีอะไรให้เล่นนะครับ
กิจกรรมสุ่มในสุ่มค่ะ จะมีเฉพาะช่วงเทศกาลค่ะ ก็คือจ่าย 300 บาทได้รับ art toy 1สุ่มค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นก็คือถ้าเกิดว่าได้1สุ่มแล้วค่ะ ถ้าโชคดีก็คือจะได้สิทธิ์ซื้อน้องโมโกโกะด้วยค่ะ จะมีตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ค่ะ
ไปพี่กี้ลุย
พี่กี้
ต้องเล้าไปงั้นไม่ซื้อจริง
ใช่เชื่อไหมไม่เคยยุมันได้เลยเนี่ยไม่เคยยุมันได้เลยเล่นไงเอ้ย
เบอร์อะไร
เบอร์ 13 ค่ะ
อยู่นู่น
เฮ้ยคุ้มเฮ้ยคุ้มกี้อันนี้มันเป็นซีรีส์ของจูราสสิกจะเป็นแบบเหมือนธีมแบบ Jurassic Park เลย
ซึ่งตอนนี้เอาจริงเขาหาอยู่
แล้วมันมีไดโนเสาร์ให้ด้วยไม่ปกติเทปพวกผมมาเดินถ่ายกันอ่ะผมแม่งจะเปิดการ์ดกันแบบโอ้โหเปิดกันเยอะบิวแม่งไม่เคยขึ้นเลยนี่บูราตรงนี่
มี
1,500จับฉลากฟรีค่ะ
ซื้อครบ 1,500 บาทจับฉลากฟรี
ช็อปนะคะ
นี่ก็กิจกรรมให้เล่นอย่างของเพียบเลยนะที่ร้านตรงเนี่ยดูดิคุณดูเคยดูหนังเรื่องนี้ปะ
ดัมโบ้เหรอ เฮ้ยเด็กๆผมเคยดูดัมโบ้
ช้างนี่มีตัวนี่ด้วย
วินนี่เดอะพู
Figure เฮ้ยทำไมผมดูวินนี่เดอะพูแล้วมันดูแล้วมันไม่เห็นน่ารักงี้เลยฮะผมไปดูใน Netflix อะแล้วผม
อันนั้นคนละเรื่องพี่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ครบรอบ100 ปีดิสนีย์
พิกซ่าก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็มี backdrop ให้ด้วยที่เห็นเนี่ย
ร้านตรงก็ยังมีอันเนี้ยอยู่นะให้ทายว่าผมได้ตัวอะไร
ได้ secret เดา
ไม่ใช่
เอาไม่ได้
ผมได้ตัวนี้ไป
อ๋อตัวหน้า
ตัวช็อกตัวช็อก
น่ารักใช่ไหม
งานดีมากเลยนะงานดีมากเลยทำไมนับวันนับวันกล่องยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นวะอ๋อนี่เป็นตุ๊กตาเหรออ๋อนี่กันดั้ม
กันดั้ม
เฮ้ยกันดั้มอันนี้อันใหม่ว่ะ
อันใหม่
เฮ้ยกันดั้มอันนี้อันใหม่อันเนี้ยอันนี้ไม่ใช่ซีรีส์แรกที่เราเคยเปิดนะอันนี้อันใหม่เลย
อันนี้เป็นตัวเก่าปะตัว original
อันนี้ตัวเก่าซาคุ2อ๋อนี่เป็นตัวพิเศษมั้งตัวใส
ใสตัวใสสวยนะเนี่ยทำไปเล่น
ตัวใหญ่ดูฝ่ามือจากมือดิเห็นปะ detail ดี
ใช่
ใครเป็นสายกันดั้มขี้เกียจต่อก็ซื้อตั้งไว้เลย
อ๋อ
แบบเด็กๆอ่ะไม่เป็นรางมันเลื่อนเฉยๆแมนทาโร่นี่เป็นเหมือนรถสามล้อบ้านเรา
รถอันนี้ดิรถฟอกลิฟต์อ่ะ
ที่เราดูที่ดูที่เซียวันนั้น
อยากให้ดูหน่อยตัวนี้มันเป็นตัววอทซับ Chameleon
ใช่
แต่ตัวนี้ตัวเบลเลอร์เลยนะดูจากของที่ตั้งโชว์ตัวใหญ่มาก
นี่เนี่ย
และเท่ด้วย
เท่มากใช่คือความเป็น chameleon อ่ะแล้วมันก็อยู่กับมังกรอ่ะมันเข้ากันได้มากๆอยู่แล้ว
ใช่ดูสีเห็นไหม
อุ้ยกล่องเขามีความ glitter ทองเลย
ดูดิโอ้สีเพียบเลยสัตว์ประหลาดในเรื่องอุลตร้าแมนตัวหน้ากล่องจะเป็นบาตันเอ้ยยังมีอุลตร้าแมนด้วย
แถมให้2ตัว
เธอเล่นไปแล้วไม่ใช่หรอ
ตัวนี้เหมือนหอยทากเลยน่ารักไงตัวกระปุกกระปิกผมชอบซีรีส์นี้มากทามาชิเนชั่นบ็อก มันจะเป็นซีรีส์ของอุลตร้าแมนตัวนี้มันเป็นซีรีส์ที่2ของอุลตร้าแมนแล้วมั้ง
น่าจะใช่
2หรือ3ไม่แน่ใจนะ
แล้ว part ข้างล่างก็คือเป็น part ใสเลย
แล้วมันจะมีพวก part เอฟเฟกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยสวยไมตี้แจ็ค
ใช่งานไมตี้แจ็ค
แต่ว่าเป็น
ซีรีส์ของชอปเปอร์อย่างเดียว
ดูว่าชอปเปอร์มันก็มีอิริยาบถตามนี้ดิมทอยหน่อยไหมไหนๆก็นานแล้วดิมทอยว่ามีของใหม่ไหมจะมันเป็นตัวใหม่เลยนะธรรมกรแบบจอสีอะเล่นไหม
ได้ ใช่
ผมไม่ได้เล่น
ไม่เล่นเหรอ
เดือน8มีสีใหม่
สีใหม่เหรอสีอะไรย้ำได้ไหม
ลายคิตตี้ครับ
ลายคิตตี้เหรอโอ้
ถูกใจชายแท้อย่างเราแน่นอน
ขบวนการบูมบุนเจอร์ครับทุกคนก็จะหน้าตาเป็นล้ออย่างงี้
หน้าตาเป็นล้อเฮ้ยอย่าล้อดิ
อย่าล้ออย่าล้อ
อย่าล้อ
คือโอเคมันก็มีความเท่อยู่ไม่ได้แย่แต่แบบว่าสำหรับเราอ่ะ
ก็ create
ก็ create ดีแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยล้อแม็กว่ะ
ล้อแม็กไงขึ้นล้อแม็ก
สีดำมันเหมือนรถแข่งดิพี่
ล้อรถแข่งล้อแม็กรถแข่ง
อันที่ควรเหมือนรถ10 ล้อสุดคือตัวสีนี่เนี่ยอันเนี้ย
นี่คือกระบวนการไอ้นี่น่าจะเป็นตัวเก่า
ใช่ครับเซนไคเจอร์
เซนไคเจอร์เฮ้ยตัวนี้หน้าเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะไดจูจินอ่ะ
ใช่ครับมันเป็นกิมมิคเกี่ยวกับขบวนการรุ่นพี่
อ๋อ เขา relate กัน
เซนไคเจอร์เนี่ยมันมีกิมมิคตรงที่เราเอาสีแดงเนี่ย ไปรวมร่างกับขบวนการโดงบาเทอร์ได้
โอ้โห
คอร์สไปอีก
เป็นโลกคู่ขนาน
อ๋อ
multiverse
ไม่มีอะไรแขก็ multiverse อะไรอะไรอ่ะเอาไม่เข้าก็ multiverse อันนี้วาตารุแต่ว่าตัววาตารุนี่มันเป็นซีรีส์ใหม่ๆแล้วนะเป็นพวกเป็นร่างหุ่นร่างใหม่ๆแล้วก็เป็นภาคใหม่ด้วยได้ข่าวแล้วไอ้คนขับมันก็เข้าไปอยู่บนหัวตรงนี้เว้ย ตัววาตารุอ่ะแม่งก็เข้าไปแล้วข้างในมันเป็นมังกรเว้ยมังกรทอง
ทำคอนเทนต์ซื้ออันนี้ไปแล้วก็ไปคาดใครคาดถึงคนนั้นชนะ
ไม่มีแค่น่าจะแค่คาดถึงอะเพราะว่ามันเอวมันเล็กมากธรรมกรก็ยังมีแบบเลี้ยงไรเดอร์นะฮะเนี่ย เลี้ยงเสาหลักนะฮะเลี้ยงมิกุอ่ะ
เลี้ยงมิกุเลี้ยงโวคารอย
ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ ไอ้นี่เป็นหนูอ่ะไอ้หนู นี่เลี้ยงชอปเปอร์มี
นู่นหรือจะเอา ล้ำกันแล้วไหมเลี้ยง BTS ไปเลย
เลี้ยง
เราสามารถป้อนข้าวนักร้องได้
สามารถป้อน BTS อันนี้โกกู
มีสองสี
สองสีจริงๆมันจะมีเซตรวมที่มันมีเคส
ด้วย
ผมได้ไปแล้ว ยังไม่ได้แกะเลยซื้อมาเป็นปีแล้ว เด็กๆนี่เราต้องเคยเล่นกันนี่เป็นจอสีแล้ว
เรียนผมนี่นั่งนี่ที่อยู่ใต้โต๊ะ
แม่งครูยึดอ่ะแม่งเล่นในชั่วโมงเรียนครูยึดใช่ไหม
อันนี้ก็ฝากถึงคุณครูที่เคยยึดของพวกนี้เด็กๆไปนะครับก็บอกเลยว่า
ช่วยมาคืนผมด้วย
เอามาคืนด้วยครับเพราะว่าตอนนี้แม่งแพงมาก
แล้วไม่เพจเจอร์สมัยก่อนเพจเจอร์อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยให้เล่าให้เพื่อนๆฟังน้องๆฟังอ่ะสมัยนี้อาจจะไม่เข้าใจคำว่าเพจเจอร์มันคืออะไร
เพจเจอร์หน้าตามันนี้บอกก่อน
มันจะเป็นเครื่องมือรับข้อความแต่เวลาที่เราจะส่งข้อความเราไม่ได้พิมพ์จากโทรศัพท์เราต้องไปหาโอเปอเรเตอร์มันจะเป็นอะไรที่ฮิตมากตอนวัยรุ่นตอนนั้นน่ะมือถือสมัยนู้นน่ะมันเครื่องเบลอเลยเหรอ เหรอเอิร์ธเหรอเอิร์ธ
อะไรนะพี่
เมื่อไหร่มึงจะส่งงานเอาเรื่อง
เครื่องมันใหญ่แล้วเว้ยสัญญาณยังเสือกไม่ดีบางทีอะ
อะไรนารูโตะอ่ะ
ใช่นารูโตะ มีเกียร์ยักษ์เพิ่มมาละ
เอ้ยมันมีร่างไอ้นี่ด้วยอัคระ
ใช่อัคระซาบเนี่ย
ให้กล้องดูหน่อย
แล้วก็
ซาสึเกะแม่น้ำ
นั่นกินสาบพี่คนละเรื่อง
เขาได้ข่าวว่ากระแสขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะในยุคนี้เลยนะใช่ป่ะจูจูสึไคเซ็น
ใช่
เป็นการ์ตูนโชเนนที่ตอนนี้ได้รับความนิยมมากแต่เขาบอกว่าหลังๆมันมากเลยเว้ยมีอะไรเอ้ยลูฟี่เมกาเฮาส์ลูฟี่ตอนเด็ก
จริงๆจะออกมาพร้อมกัน3คนเลยนะแต่ว่าที่นี่เข้าแค่ลูฟี่
เขามี3ตัวนี่คือ2ตัวคือตัวอะไร
ซาโบกับเอส
อ๋อซาโบกับเอสแต่นี่คือเขามาเป็น diorama ไงแบบเล็กๆอะฐานเล็กๆเนี่ยเป็นฐานทะเลเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลย
ก็คือมีหมวกฟางให้ด้วย จริงหมวกฟางก็เอาไปใส่เล่นได้
งานของเมกาเฮาส์นี่ก็บอกว่างานคุณภาพ
ตัวนี้ก็คือเหมือนว่าลงสีมาไม่มีคำว่าลงสีเพี้ยนก็คือลงสีมาดีทุก detail ครับ
การันตีเลยว่าตัวนี้คือเก็บงานเนี้ยบ
ใช่เก็บงานเนี้ยบแน่นอน
นี่ตัวหัวโตมีนะ
อันนี้เป็นงาน Look Up ครับงานนั่งจ่อง
งานนั่งจ่อง
คือนั่งแล้วมอง
อิโนสุเกะ
อิโนสุเกะใช่
อันนี้
Chainsaw Man ปะ
power น้อง power อันนี้ดาเคน อันนี้งานกล่องก็มีนะ199 บาททุกกล่องเลยเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาแล้วพี่กี้เริ่มหาแล้วมีตัวไหน
ไม่พี่กี้มองอยู่ตัวเดียวคือหมายเลข18เชื่อกูดิ
คุณรู้อีก
เห็นไหมผมบอกแล้ว
ตอนนี้มีโปรพี่ตอนนี้มีโปรครับเหลือ999 บาท
เหลือ999 บาทคืองานอุลตร้าแมนตัวนี้มันจะเป็นงานของ Figuarts Zero มันจะมี diorama ด้วยไง
ใช่แต่ที่สำคัญคืองานละเอียดนะ
ลองดูรูปด้านหลังมีไหมนี่เขาจะเป็นอย่างนี้เลยโอ้โหนี่โพสเลย
โคตรสวย
โพสนี่เลย
อะไรเทียบกับขาผม
เนี่ยโอ้โหเนี่ย
มีสองสี
เกือบถึงเอวเลยอ๋อมีสองสีด้วยเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยใครอยากได้อะไรที่มันเกี่ยวกับแบบว่าแบบพวกนี้นะ
เกมไปชิก้าไงโอ้โหตัวเลอะเลยโอ้โห
14,700
ก็โอเคนะโอเค
อั
นนี้คือจุดขยับ
อ๋อตัวนี้ขยับได้
เขามีบอกโอ้ยขยับได้เยอะมาก
เยอะนะเว้ยเล่นไปเนี่ย Dream Toy
ใครอยากได้อะไรก็มาแล้วกันพี่เขาบริการเต็มที่อยู่แล้ว
วันนี้แวะมาถูกวันนะเจอตัวดีๆเต็มเลย
ใช่
ใช่
วันนี้เป็นไงบ้าง
เลอะเทอะมากเลย
เลอะเลยอะ
ดูกูดิ
แต่ผมบอกว่าของในวันสงกรานต์เนี่ยก็ยังมีของให้มาซื้อของกันได้เยอะนะอย่างร้านดีทอยก็มีของใหม่เข้ามา
ทั้งอาทิตย์หน้าก็จะมีเพิ่มอีก
ร้านซีดีโอก็มีของใหม่จอลลี่ทอยก็มีของใหม่
ดีทอยเนี่ยมีเต็มร้านเลยเมื่อกี้ที่ไปมา
วันนี้เราก็มาเล่นสงกรานต์อัปเดตของเล่นไปด้วยอะไรเงี้ย เพราะมันตรงกับสงกรานต์พอดีเขาเรียกว่าอะไรประเพณีที่ดีงามของประเทศไทยเรา
เอาจริงๆมันก็เป็นกิมมิคในของสงกรานต์แหละเล่นแป้งเล่นน้ำเนาะก็อยากให้ทุกคนสนุกกันไม่ได้คิดจะเรียกว่าอะไรไม่ได้คิดจะลามปามหรืออะไรนะถ้าเล่นอะไรไปแล้วก็ไม่พอใจก็ขอโทษนะตรงนี้แล้วกัน
ขอโทษทำไม
ขอโทษนะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือเพื่อนๆที่เล่นสงกรานต์นะครับพยายามจะสาดคนที่ไม่เล่นเนาะ
บางทีเขาโทรศัพท์เขาไม่ค่อยกันน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดความเสียหายได้
อวยพรให้เพื่อนๆดีกว่าในฐานะวันปีใหม่
เราก็อย่าลืมอวยพรพี่กี้ยังไงครับ
ก็ไม่มีอะไรก็คือถ้าพวกเพื่อนๆคนไหนที่ออกต่างจังหวัดนะครับก็ขับรถกันดีๆเดินทางกันให้ปลอดภัยเล่นอะไรก็อยู่ใน limit ที่โอเคที่มันไม่เยอะเกินไปครับแล้วก็มีความสุขในวันสงกรานต์กันมากๆครับ
ถ้าคุณปาร์ตี้เราคิดว่าตัวเองไม่ไหวจริงๆก็อย่าเพิ่งขับรถแล้วกัน
ใครที่ไปเล่นน้ำหรืออะไรก็ระวังตัวกันนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายกับเราได้อะไรเงี้ย
อยู่กับเพื่อนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเดิน
เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายสมัยนี้มันก็ค่อนข้างต้อง save ตัวเองนิดนึง
สุภาพบุรุษครับก็ให้เกียรติสุภาพสตรีนิดนึง
แล้วก็ระวังอุบัติเหตุด้วยถ้าไปที่แออัดไปกับกลุ่มเพื่อนก็ช่วยกันดู
หายใจ
ไม่ออกเป็นลมไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันปีใหม่ไทยปีนี้นะครับกด Subscribe พวกเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนๆจะได้แบบเห็นคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเราได้ทันทีเลย
เรายังมีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกที่ติดตามกันได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ YouTube เราเนี่ยแหละประชาสัมพันธ์เลยตอนนี้เรากำลังจะมีกลุ่มเราเรียกว่าช่วยเพื่อนหาของ
กลุ่ม Hobby Gang หาของเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาร่วมกลุ่มของเราเป็นกลุ่มใน Facebook ใครอยากได้สินค้าตัวไหนเพราะเรามาเมกาบ่อย
ใช่
ใครอยากได้ตัวอะไรแล้วก็โพสสามารถโพสให้เราช่วยหาได้เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆแบบเหมือนหาของได้แล้วก็มี Hobby Gang Merch
Hobby Gang Merch
เดี๋ยวเราจะเปิดกันเร็วๆนี้2แพลต2รูปแบบนี้เดี๋ยวเราเปิดเป็นทางการอีกทีหนึ่งก็ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับพวกเราพวกเราคือ
Hobby Gang
เย้